ผมได้รู้จัก The Icon Group จริงๆแล้วต้นเหตุคือจากคุณภรรยานะครับคุณพลอยนั่นเองผมจะไม่ตอบว่าผมชอบสินค้าอะไรเป็นพิเศษแต่ผมชอบที่ทุกอย่างที่สินค้าที่นี่มีทุกอย่างมีอย.ที่ได้ชัดเจนขายราคาที่ไม่แพงเกินไปดีกับตัวแทนจำหน่ายผมเป็นจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็ม
ทำไมถึงมารู้จักกับดิไอคอนได้ครับ
ผมได้รู้จัก The Icon Group จริงๆแล้วต้นเหตุคือจากคุณภรรยานะครับคุณพลอยนั่นเองผมก็เลยมานั่งศึกษาอ๋อนี่คือบริษัทที่ขายของออนไลน์เราก็เลยเริ่มดูข้อมูลก่อนอ๋อนี่คือเขาขายสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมแล้วมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยแต่เนื่องจากว่าคุณพลอยก็เรียนรู้เรื่องของธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วนะครับผมก็จบในเรื่องของด้านการตลาดมาด้วยเช่นกันเราก็เลยรู้สึกเฮ้ยจริงๆแล้วมัน work นี่นะมัน work จนคนไม่มอง จริงๆแล้วถ้าคนเพียงแค่มองเห็นก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วนี่คือธุรกิจที่มันตอบโจทย์สำหรับคนในยุคนี้อย่างยิ่งเลย
จังหวะไหนที่กันอนุญาตให้พลอยทำเพราะตอนแรกพี่ไม่ได้คุยกับกัน
ครับ ครับ
พี่คุยกับน้องพลอยมาตลอด
ใช่ใช่ใช่
แล้วน้องพลอยบอกเฮ้ยพี่อยากทำแต่หนูต้องปรึกษาสามีก่อน
เพราะนี่เป็นคน QC ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบคอบในชีวิตอะไรประมาณนี้ไงพี่ผมก็เลยต้องมาเช็คพอมา recheck กันจริงๆแล้วเอ้ย มันไม่มีอะไรให้จับผิดผมเหมือนหน่วยจับผิดในบ้านอ่ะอันนี้จะดีหรือไม่ดีโอเคมันถูกติ๊กถูกมันก็เลยเป็นที่มาว่าอยู่มาวันหนึ่งก็เลยได้ต่อสายคุยกับพี่พอล
ครับชอบสินค้าอะไรของที่นี่เพราะตอนนั้นเนี่ยน้องพลอยเขากำลังเลือกอยู่ว่า
ใช่ใช่
เอ๊ะจะ
จะเลือกสินค้าอะไรดีใช่ไหมฮะ
สินค้าอะไรดีในการจะทำตลาดก่อนเป็นตัวแรก
ผมจะไม่ตอบว่าผมชอบสินค้าอะไรเป็นพิเศษแต่ผมชอบที่ทุกอย่างที่สินค้าที่นี่มีทุกอย่างมีอย.ที่ได้ชัดเจนขายราคาที่ไม่แพงเกินไปดีกับตัวแทนจำหน่ายคือคนขายย่อมอยากได้กำไรและผู้บริโภคย่อมอยากได้สินค้าที่ดีเพราะมันคือสิ่งที่เขาเอาเข้าสู่ร่างกาย
รู้จักพรีเซนเตอร์บ้างไหม
และ พรีเซนเตอร์จริงๆแล้วทั้ง3คนนะไม่ว่าจะเป็นคุณป้องณวัฒน์คุณโดมปกรณ์ลำแล้วก็คุณบอยปกรณ์เรียกได้ว่าพรีเซนเตอร์ของพี่ทั้ง3คนมันคือคำว่าฝนตกขี้หมูไหล3คนนี้คือคนที่เป็นนักแสดงชั้นยอดครับเพราะเขาสามารถแสดงให้พวกคุณเชื่อได้ว่าเขาเป็นคนดี <laughs> พี่ยังเชื่อเลย
จะเลือกเหรอ
จริงๆเห็นไหมเขามีพรสวรรค์ทุกกล้องดูเลยพวกคุณมีพรสวรรค์ทำให้ทุกคนเชื่อได้จริงๆพวกคุณไม่ใช่คนดี <laughs> อยากเล่นอยากเล่นจริงๆพวกนี้สนิทกันหมดเลยครับเพราะว่าอย่างพี่ป้องเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่โดมนี่โหเล่นละครกับผมมาเป็น10
ครับ
ปีแล้วมั้งครับส่วนบอยปกรณ์นี่ก็เรียนจุฬามาด้วยกันใช่ไหมครับก็มีเพื่อนมีนู่นมีนี่อะไรคล้ายๆกันมีเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วก็ทั้ง3คนมา present สินค้าที่เป็นสินค้าของที่นี่ผมเชื่อว่าเอาจริงๆแล้วคือพี่เลือกถูกคนแล้วแหละนอกจากเป็นตัว top ของประเทศแล้วอะทุกคนน่ารักทั้งหมดผมว่าเขาต้องมั่นใจสินค้าในระดับหนึ่งซึ่งเป็นระดับที่สูงมากไม่งั้นเขาคงไม่เอาตัวเองเอาชื่อเสียงตัวเองเข้ามาแลกว่าแบบอันนี้นะอันนี้ดีนะจ๊ะเพราะถ้ามันไม่ดีจริงเขาคงไม่กล้าทำแบบนี้
แล้วที่กันได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของที่เนี่ยรู้สึกยังไงกับตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้บ้างครับ
ผมถูกสอนมาว่าพิธีกรคือเจ้าบ้านที่ดีและทำหน้าที่ส่งสารที่คนต้องการจะส่งไปให้กับคนดูไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วหวังว่ามันคงจะทำให้ The Icon Group แน่นอนต้องเป็นที่รู้จักมากขึ้น ได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น และเข้าถึงผู้คนได้มากกว่าเดิมอย่างเยอะๆ ในสิ่งที่หนักใจที่สุดมันคือความรับผิดชอบที่เราจะต้องมีกับตัวแทนต่างๆ กับผู้บริโภคต่างๆซะมากกว่า เนื่องจากว่านี่คือคนหมู่มาก ผมเป็นจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็ม คือจริงๆแล้วอยากให้ตัวแทนทุกคนมองว่าผมเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งในการทำธุรกิจของคุณเช่นกับที่ The Icon Group มีให้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆ เป็นระบบแอปพลิเคชัน หรือระบบหลังบ้านที่แน่น วันนี้เราจะแน่นมากขึ้นเพื่อให้หน้าบ้านที่เวลาคุณออกไปลุยคุณเหมือนมีกองหนุนคอย support อยู่เสมอครับเนี่ยผมทำหน้าที่อยู่ด้านหลังของพวกคุณทุกๆคนแค่นั้นเองครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ